เ,เพื่อนมือนี่แม่แก้วนะจ้าแม่แก้วสิพ้ามาหนะึ่งปลาเนาะหนึ่งปลาดุกไงนะจ้าเนาะนะี่ปลาดุกกระเอียบใบตะโดนจะลายลงแล้วสองสามมือแล้วนะจ้าะนอะเขา่าเข่าเกลือดีดีมันจะค่อยแสร้งนะจ้าตาเหาเอียบใบใส่เกลือหมกนะักใบเนาะก็ต้องใส่ลายจ้าโอ้ยแดงแล้วเขาอาศัยว่ามันสองคืนสามคืนมันก็ค่อยเข่าไปเอียงเท้าหมักลายมันจะเข็มปวดนะจ้าเห็ดพอดีจ้าเห็ดพอดีนี่ปลาดุกไงจ้า แล้วก็มีผักนะจ้าเนาะนี่อ้ผักมันเป็นตะแซ่บเนี่ยมีบลอกกอรี่แล้วก็มีไอ้ดอกกะลัมกะลัมดอกนะจ้าเนาะแล้วก็มีบวบงูออกซลีบานเฮานั่นแหละจ้าบวบงูแล้วก็ม,กกกวกมีหัวแครอทต้นหอมโอ้จะคอยมาเพิ่งได้จ้าเด้อเดี๋ยวแม่สิหนึ่งให้เพิ่งเด้อจ้าตอนนี้แม่ขยกุกเขาใส่หมอ้อใส่เตาแล้วนะจ้าเนาะมาหนึ่งแล้วเนาะน ปลานะ่จ๊ะโอ้ยตัวใหญ่เป็นแต่แซสบนะจ้ะเนาะผักกะผักกะไลยจ้าหุน่นโอ้ยผักสดสดทั้งนั้นนะเจ้ะเด้อหนึ่งกินเนาะเจ้าหนึ่งกินปลากรามาตัตนาปลอดสารพิษผักกระปลอดสารพิษนะจ้าผูกเองนะจ้ะเนาะ ปลูกกินเองนะจ้าแบบนี้บอกรีซื้อเพื่อนอยู่ถ้า่าดอกกระลำปลูกเองนะจ้ามักกะนี้ก็ปลูกเองเิ็กแต่แซบว่าจ้าเพื่อนๆเป็น,ปนปแต่แซบบอมากินด้วยจ้าเด้อคอยเบิ้งตอนสุกแล้วนะจ้านะ้อปันนะ้อแม่ยหนึ่งก้อนใส่เวลาดึนเติบนะจ้าทุกคนอันนี้มีใต้ผักอีตูด้วยจ้าลืมบอกเด้อนี่ผักแมงลักด้วยจ้าเด้อกับหนึ่งตาที่เขากันดีจ้า นี่จ้าแม่สิปเปิดให้เบิ้งแ้กจ้าเด้อกกำลังขึ้นกำลังเป็นไอหอยหอย,ย,ยแล้วจ้ามันใกล้สุกหรือย,ยังนี่โอ้ยังเพท่านสุกนะจ้าเนาะเพราท่านสุกนี่กำลังขึ่นกำลังเป็นไอแล้วจ้าปิดไว้ก่อนนะจ้าอปิดเห็นมันสุกดีๆนะจ้าเะค่อยออกมากินนี่แหละกำลังเดือดจ้าเพื่อนเพื่อนสุกแล้วจ้าหนึ่งปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่นี่นี่สุกแล้วสุกแล้วหนึงน่ง,นงนาน,น <ะ S 1> ประมาณหนึ่งงานประมาณสามสิบนาทีจ้าหนึ่งสามสิบนาทีหนึ่งได้นะคะหนึ่งกินนะคะเ,เพื่อนๆหนึ่งกินได้จ้ะเด้อหนึ่งกินผัก,หน,นก,ก,กหน้าอร่อยเนาะจ้ะเนาะปลาหยังกับหนึ่งได้เนาะจ้า ปลาดุกได้ปลาคอก็ได้ย่าแล้วก็ปลานิ่นปลาขาวตะเพียนหนึ่งได้หมดพระเจ้าเนาะเพื่อนเพื่อนเฮ็ดกินได้จ้าเนี่ยวโอ้ยขอโททุกทุกทุกแล้วจ้าทุกแล้วมาได้จ้ามากินน้ากันได้จ้าเด้อปลาดุกนะนะคะย้าปลาดุกนะปลาดุกนะหัวหัวแคทลอดเ็เป็นตะกินบวกงูก็าเป็นตะกินโอ้ยเป็นตะแซบเนาะย่ต้อยเนาะแซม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 มนีมาแซบน้ากันจ้าอร่อยอร่อยจ้าให้ดูให้ดูเนื้อปลาก่อนขาวชั่วอะไร นี่ดีเ้อปลาหนึ่งสวยเลยจ้าหน้าทานหน้าทานหน้ากินมากจ้ะสมุนไพรอันนี้คือใบแมงลักนะคะแล้วก็เอาไอตะไครใบตะไคร้ตะไคร้รองจ้ะมันจะได้หอมหอมนะคะถ้าเพื่อนๆทำก็ทําแบบนี้นะคะจ้าแค่นี้นะคะแม่ขอจบคลิปแค่นี้นะคะดูผักอีกมามยายดูผักหน่อยนี่นี่นี่หมูนี่บวบหมูอ่อนมาก หวานโอ้น่าอร่อยจังนะทำกินนะคะเพื่อนๆทำกินนะคะนึ่งกินนะคะทำน้ำพริกแล้วก็บีบมะนาวใส่นิดนึงอุ้ยอร่อยมากๆข้าวเหนียวอ่อนๆจ้าจบคลิปนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณขอให้เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้นะคะ วันนี้วันที่สามสิบนะคะปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สุขภาพแข็งแรงเลยรวยเฮงๆนะคะสวัสดีจ้า